ครับนี่ก็เข้าสู่ขั้นตอนของการ เตรียมงานที่จะ splice คอไฟเบอร์นะครับ นี่คือขั้นตอนของการ ปอกสายนะครับปอกคอไฟเบอร์นะครับ แล้วก็เอาสายพัน รอบนิ้วไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะปอกสาย เดี๋ยวให้ให้ดูกันอีกทีนะครับว่าพันรอบนิ้วยังไง เดี๋ยวเชิญคุณอานนท์ ทำให้ดูนะครับ นี่นะครับ เราพันรอบนิ้วเพื่อเพื่ออะไรครับ
กันสายมันรูดครับ
อ๋อ แล้วก็พยายามแยกสายมาทีละคอนะครับเพื่อที่ได้ปอกสายนะครับ นี่มันซาวอะไรเนี่ย ขี้ หืม ก็จะมีทั้งหมดสิบสองคอนะครับ สายก็จะออกมาจากจากสองสองทิ้วนะครับ ทิ้วหนึ่งก็จะมีหกคอนะครับจำนวนสองทิ้วเท่ากับสิบสองคอนะครับ ต่อหนึ่งถาดนะครับ แล้วก็แยก แยกทิ้วออกนะครับเป็นทิ้วละหกคอนะครับ เราจะกบเก็บเก็บไว้หนึ่งทิ้วก่อนนะครับ เราก็จะเชื่อมตามลำดับสีนะครับการนับคอไฟเบอร์ คุณปิยะครับ คุณเอาวันเดอร์ออกได้ไหมครับ โอ้โห
ผู้สนับสนุนหลัก
โอ้ยเอาไปไกลๆเลยครับอืม
เอามาโลแทน
โอ้ มาโบโลผมจะไม่ว่าเลยครับ
ว่าจะใส่สลีปไม่ใส่แล้วเดี๋ยวรอรอถ่ายครับ
รอรอครับรอ ทีละขั้นตอนนะครับ
ช้าเพราะถ่ายนี่แหละ
ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนการ ปอก คอไฟเบอร์ เน้นๆเลยครับเส้นเส้นสุดท้าย
ซูมแมนนวลอ่ะ
นี่ครับซูมแมนนวลครับ ก็ขั้นตอนต่อไป เราก็จะนำ สลิปมาใส่ คอไฟเบอร์นะครับ ต่อเลยครับต่อเลย แล้วก็แยกทิวออกมานะครับ ทิวก็จะตรงกันนะครับ มาแล้วครับพระเอกของงานนี้ครับ นี่คือเครื่องสไปซ์นะครับ
รุ่นที่เราใช้อยู่ก็คือรุ่น
ฟูจิกุระนะครับ
ห้าสิบเอส
อ่าเป็นเป็นยี่ห้อนะครับฟูจิกุระนะครับ รุ่นก็คือห้าสิบเอสนะครับรุ่นที่เราใช้กันอยู่
อุปกรณ์ก็จะมี
รุ่นนี้ใช้ดีที่สุดในในบริษัทเลยนะครับ เพราะอะไรครับ
เพราะมันมีอยู่เครื่องเดียว
ถูกครับ
เนี่ย ซิลเวอร์
และนี่คือ คีเปอร์นะครับ อันนี้คืออะไรครับ
วิปครับ
วิป
ไฟเบอร์วิป เป็น อุปกรณ์ทำความสะอาดสาย ก่อนเชื่อม
สาย คอไฟเบอร์นะครับ ก็จะนำวิปมาชุบ แอลกอฮอล์นะครับ เพื่อจะทำความสะอาดคอไฟเบอร์
แล้วก็จะมีสลิปครับ
นี่นะครับ เพื่อเพื่ออะไรครับใส่สลิปเพื่อ
เพื่อ เวลา ป้องกันสาย
จุดต่อไม่ไม่ให้
ไม่ให้หัก
ครับผม ก็จะหลอมเป็นเป็นเนื้อเดียวเลยกันใช่เลยไหมครับ
ถูกครับ
อืมครับผม หลังจากที่เราใส่สลิปไปแล้วแล้วก็ นำวิปนะครับชุบแอลกอฮอล์ มาเช็ดที่คอไฟเบอร์นะครับ คอไฟเบอร์ที่เราปอกไว้ก็ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ สังเกตดูดีครับ หนึ่งนิ้วของไม้บรรทัดนะครับ อ่าหรือไม่ก็สองเซนนะครับ
อืม นิ้ว สั้นกว่านี้
สั้นกว่าเลย
สองสอง
ให้สามเซนไหม เอ้ยผมว่านิ้วหนึ่งนะ เออช่างมันนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ นำมา เข้าคีเบอร์นะครับก็จะมีเลขบอกอยู่นะครับ สำหรับที่เราวัดตัดก็จะอยู่ที่เลขสิบหกนะครับ ตัดลงไปครับเรียบร้อยครับ ก็มานำมาใส่เครื่องสไปซ์นะครับ ดูจุดของ เข็มนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝาครับ ก็กดเซตนะครับ ผลที่ได้ก็จะเป็นดังนี้นะครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยไปครับ อันนี้คือการสาธิตให้ดูนะครับ ว่าเวลาถ้ามีค่า loss เยอะเราจะทำทำยังไงนะครับ ก็เราจะสาธิตให้ดูเมื่อสักครู่ loss ไป ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ของเราจะเน้นคุณภาพนะครับ ก็จะไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์สาม ถือว่าใช้ได้นะครับ เมื่อสักครู่ได้สาธิตไปแล้วนะครับ ว่าเกินจะเป็นยังไง แล้วก็หักคอไฟเบอร์ ก็ตัดเชื่อมเพื่อที่จะเชื่อมใหม่นะครับ นี่ครับ ค่า loss ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ครับ ขอย้ำครับ ค่า loss ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ดี บี ที่เราใช้กัน อย่างนั้นเรากดเครื่องกด reset นะครับ ให้กลับมาหน้าจอปกตินะครับ เปิดฝาออกครับ จากนั้นเราก็นำสลีปเข้าเครื่องอบนะครับ นั่นแหละครับ
ทำอย่างนี้ต่อ
หลังจากนั้นเราก็รอสักครู่นะครับ เพื่อที่จะทำการหลอมละลายแท่งสลีปให้เป็นแท่งเดียวกันครับเพื่อความแข็งแรงครับของสาย ณ จุดที่เราต่อไว้
ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ
จากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นมาครับ แล้วก็นำสายออกมา วางไว้ด้านนอกที่พยางนะครับ สายนี้จะมีความร้อนสูงนะครับ ร้อยองศาเซลเซียส เราจะพักสายไว้นะครับ ให้สายเย็นลงนะครับ จากนั้นเราก็ จะทำการสไปซ์ต่อ ไปจนครบทุกคอนะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการสไปซ์คอไฟเบอร์ ก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะมาต่อในช่วงการเก็บ คอไฟเบอร์กันอีกในถาดนะครับ